เคยได้ยินคำว่าสามห่วงสองเงื่อนไขหรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
ถ้าถามถึงสามห่วงสองเงื่อนไข เคยได้ยินไหมเคย รู้จักไหมใช้คำว่าไม่รู้จัก
คือผมไม่รู้นะว่าคำพูดเนี่ยเป็นของใคร
มันเหมือนเรารู้ว่าคนนี้เป็นดารา แต่เขาไม่รู้จักเราอะนึกออกไหม
แต่โดยสรุปก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแหละ
ใช่ มันต้องเป็นสิ่งที่ดีแหละ
ตะกี้ไม่ได้ถามว่าสื่อจะทำยังไง อยากให้มีรายการอย่างนี้เยอะๆแต่รายการเหล่านี้เนี่ยหาสปอนเซอร์ไม่ค่อยได้ แตกต่างเราอยากให้มีเวลาพวกนี้มากขึ้น หรือแม้กระทั่งถ่ายทอดผ่านละคร ผ่านละครผ่านหนัง บางครั้งเราอาจจะมองว่าเอ๊ะฉันเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของสังคม ตัวคนเดียวเนี่ยจะอยู่รอดได้ยังไง เราก็มองว่าถ้าเรากำลังเราไม่พอเราก็ลองชวนเพื่อนดู จากเศษหนึ่งส่วนสี่นั้นอาจจะเป็นเศษสองส่วนสี่แต่ว่าในแง่ปริมาณมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะร่วมมือกันได้แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าหนึ่งเสี้ยวบวกกับอีกหนึ่งเสี้ยวมันก็เป็นสองเสี้ยว หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรีบร้อนเกินไป
ครับ คราวนี้เราก็ต้องยอมรับตั้งแต่ต้นว่าอันนี้คือหลักเท่านั้นเอง หลักเป็นปรัชญา เมื่อเราได้เข้าใจในหลักหรือปรัชญาแล้ว เราต้องไปประยุกต์ใช้ กับชีวิตของส่วนตัว หรือชีวิตของชุมชนอะไรต่อไปอีก
ถ้าครอบครัวมีความสุข ชุมชนก็มีความสุข สังคมก็มีความสุข ประเทศก็พัฒนาได้ด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน ไม่ต้องมาโต้เถียงกัน ความการโต้เถียงในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของการพัฒนา ก็เป็นเรื่องหนึ่งเพื่อให้ได้ได้เรียกว่าจุดที่ทุกคนเห็นร่วมกัน นะ
เริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่ามาถูกทางแล้ว ที่สนใจว่าทำยังไงจะเพิ่มสุขหรือแสวงหาความสุขได้ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ความสุขของคนเรา อยู่ที่ไหน
ผมยกตัวอย่างเกษตรเนี่ยทุกคนก็กลับไปเกษตรทฤษฎีใหม่ คือมีการในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนในพื้นที่ของตัวเอง ให้มันมีความสมดุล คือถ้าเรา พึ่งอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยถึงเวลาหนึ่งนั้นเนี่ยสมมุติว่าราคาตกต่ำเนี่ยรายได้มันไม่พอเราก็ต้องยอมรับสภาพในเรื่องของกลไกตลาดนะครับว่ารายได้มันไม่พอ แต่เราจะมีในเรื่องของ เรียกว่า พืชอื่น หรือว่ามีเรื่องของการเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้มาผสมผสานเขาก็กลับมาคิดว่าถ้าฉันกลับไปวิถีธรรมชาติ มันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพ ถ้าเขาทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเนี่ยมันสร้างรายได้ให้เขากลับเพิ่มขึ้นอีกนะนี่คือสิ่งที่มันต้องเกิดการเรียนรู้นะครับ อันนี้คือการดำเนินการตามการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย ที่ว่าทุกเรื่องจะต้องมีการศึกษาก่อน ศึกษาแล้วก็วิจัยแล้วก็ทดลองทำถ้าทำได้ได้ผลแล้วก็ขยายผล
สำหรับผมซึ่งมีโอกาสได้ศึกษาเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเวลาที่เกิดความหนักใจเนี่ยผมก็จะใช้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในการมา ดูว่าเออจะแก้ปัญหาที่หนักใจนั้นได้อย่างไร นะครับอันที่หนึ่งก็คือเดินสายกลาง สมมติผมเกิดมีความคิดว่าแหมอยากจะ ได้หรืออยากจะทำอะไรอย่างหนึ่ง ก็ต้อง เดินแบบสายกลางไม่ใช่ว่าดูดีๆก็ทำให้เกิดสิ่งที่อยากต้องการแบบสุดโต่งเลยถ้าสุดโต่งปั๊บเนี่ยนะโอกาสก็คือจะไม่สำเร็จ แล้วก็จะทำให้เกิดความทุกข์ได้ถ้ามันไม่มันไม่สำเร็จจริงไหม ในขณะนี้ถ้าเราดูปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเห็นว่าปัญหา ของ คนที่น่าจะมีปัญหามากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นที่อยู่ใน ชุมชนในต่างจังหวัด อยู่ในภาคเกษตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ เราควรจะนำไปใช้ให้เหมาะสมกับภาคเกษตรเนี่ย ก็คือต้องไปดูกันในแต่ละพื้นที่เลย
บางคนสังเกตใช่ไหมฮะว่าบางคนก็จบ แค่ชั้นป สี่ แต่ว่ามหาวิทยาลัยทั้งหลายเนี่ยสถาบันอุดมศึกษาทั้งหลายก็ให้ เรียกว่ายกย่องให้ดุษฎีบัณฑิตด้วยซ้ำไปเพราะว่าเขาปฏิบัติมานะครับเพราะนั้นเขาปฏิบัติจากไหนครับเขาปฏิบัติจากหนึ่งประสบการณ์สองเรียนรู้ จากประสบการณ์เรียนรู้แล้วก็สั่งสมขึ้นมาเป็นทฤษฎีนะครับของตัวเองก็ก็ได้นะครับก็ก็อาจจะมีประมาณนี้
อะไร ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง
ย้อนกลับไปอดีตคืออยากเห็นสังคมที่มีความอบอุ่นนะครับพ่อแม่ลูกหลานเนี่ยได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ยเขาก็ต้องสังคมของเรานะฮะทุกคนต้องมีงานทำ ต้องมีงานทำอันที่สามก็คือว่าคุณภาพชีวิตเนี่ย นะครับผมไม่ต้องไปห่วง เวลาลูกหลานเนี่ยหรือว่า ลูกหลานจะไปโรงเรียนผมไม่ต้องไปห่วงว่าจะรถจะชนไหมนั่งรถโรงเรียน ที่ผ่านมาก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะบางทีรถโรงเรียนก็คว่ำก็มี เวลาไปทัศนศึกษารถทัวร์ก็คว่ำ เอ๊ะทำไมรถ เทรลเลอร์รถพ่วงเนี่ย ต้องมาล้มทับรถ รถรถนักเรียนอย่างนี้หรือรถส่วนบุคคลอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ น้ำมันที่รั่วออกมาปนเปื้อนกับชายหาดที่ล่าสุดอย่างเงี้ย นะผมไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้ถ้าทุกคนเนี่ย รู้ว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ต้องดูแลสังคมร่วมกันตรงนี้เนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะเห็นว่าพ่อแม่ปล่อยให้ลูกไปโรงเรียนได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง ตอนเช้านี่นะฮะโอ้แข่งกันตื่นแต่ตีสี่แล้วบังคับลูกเนี่ยต้องตื่นตีสี่ด้วยเพื่อให้ไปโรงเรียนให้ทันเพราะว่าจราจรติดขัด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีระบบการขนส่งที่ให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้เนี่ย นั่นคือภาพที่เราอยากจะเห็นแน่นอนที่สุดเราต้องมีในเรื่องของวัตถุอยู่บ้าง นะครับเพราะว่าสังคมมันเปลี่ยนการเจริญเติบโตก็ต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆถนนต้องขยายแต่ขยายทำไงที่จะให้คนคำนึงถึงว่าทุกคนต้องอยู่ในสังคมด้วยความปลอดภัยครับนี่คือสิ่งที่อยากจะเห็นในเรื่องของความอบอุ่นในสังคมกับในเรื่องของของครอบครัว คือเป็นภาพที่เรียกว่าเราเห็นในอดีตแต่วันนี้เราไม่เห็นเราอยากจะเห็นอีกครั้งหนึ่งครับ
การมีภูมิคุ้มกันในตัวเองตัวนี้ก็มีความสำคัญมาก อย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันจะเลอเลิศไปตลอด สมมุติว่าวันนี้ทุกอย่างดีมากเลย เราก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น พอพรุ่งนี้มันมีเหตุการณ์อะไร ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ อาจจะมีผลขึ้นมา เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ มีสร้างภูมิคุ้มกันเอาไว้ แต่ว่านอกจากนั้นต้องอย่าลืมอีกสองเงื่อนไขด้วย เงื่อนไขคือ คุณธรรม แล้วก็ความรอบรู้รอบคอบระมัดระวัง ถ้าเราเอาหลักเหล่านี้มาใช้เนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าแม้กระทั่ง ชีวิตงานชีวิตส่วนตัวหรืออะไร สามารถเอามาใช้ได้หมด มันก็จะทำให้เรา มีโอกาสที่จะ เพิ่มความสุข หรือมีภูมิคุ้มกันกับความทุกข์ได้พอสมควรทีเดียวครับ
คือบางครั้งเวลาเราเขียนคำว่าหลักการไว้เนี่ย เพื่อให้ทุกคนเนี่ยพูดง่ายๆคือจำขึ้นใจนะครับแต่เวลาทำนั้นเนี่ยไม่ได้หมายว่าจะต้องทำตามหลักการหนึ่ง สอง สาม สี่เป๊ะ แต่ละคนนั้นมีหลักในการประยุกต์ใช้ของตัวเอง หลักการของคนคนหนึ่งอาจจะไม่เหมาะสำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้ คนที่อยู่ในจังหวัดในภาคอีสานอาจจะไม่เหมือนกับคนในภาคใต้ มันมันแล้วแต่ลักษณะของสังคมของแต่ละแต่ละภาคนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็อยู่ที่หลักปฏิบัติของตัวเองฮะการที่เขียนหลักการไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นต้องไปใช้หลักการใหญ่ หลักการใหญ่เพื่อให้เราจำไว้จำได้จำได้แค่นั้นเอง หลักจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเรียนว่ามันก็คือหลักพุทธศาสนานั่นเองคือหลักทางสายกลางหลักทางสายกลางคือทำอะไรก็ตามเนี่ยให้มันมีความสมดุล
แล้วเราจะอยู่เป็นสุขได้อย่างไร
อ่าครับถ้าถ้าถ้าปลูกของเนี่ยก็คือช่วงเนี้ยผมผมจะปลูกพวกพวกไม้ผลไง ไม้ไม้ผลก็จะจะลงไว้ถ้าเอามันออกปุ๊บเนี่ยคือจะลงพวกกล้วยพวกไม้ผลเพิ่มขึ้นไปอีกเงี้ยครับ คือคือมันมันเพิ่งเริ่มไงครับเพิ่ง เพิ่งจะเริ่มใช่ใช่ใช่ครับ อืมครับครับครับใช่ใช่ก็จะประมาณนั้น ครับ
ผมก็มีความเห็นว่าคนเราจะมีความสุขส่วนใหญ่เนี่ยก็คือในเมื่อตัวเองมีความสุข ครอบครัวมีความสุขนะในจังหวัดก็มีความสุขดีทั้งประเทศก็เป็นไปด้วยดี นะครับมีความสมดุลมีความยุติธรรมอะไรต่างๆอยู่ในประเทศทั้งหมดนะครับ ด้วยเหตุผลนั้นนี้ผมจึงคิดว่าหลัก หรือปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เป็นหลักที่น่าจะช่วยส่งเสริมให้เกิดความสุข ได้มากนะครับ
อย่างเช่น ถามว่าผมทำงานอย่างมีความสุขไหม ทุกวันนี้ผมก็บอกว่าผมมีความสุขเพราะผมมีความสุขกับการทำงานให้กับประเทศ ใช้ความรู้ความสามารถมาเพื่อการวางแผนประเทศให้ให้ให้เจริญเติบโตแล้วก็ให้คนมีความสุขด้วย เวลาผมมองผมก็มองทั้งสามมิติหนึ่งเศรษฐกิจต้องต้องเติบโตสองสังคมต้องอบอุ่น สามสิ่งแวดล้อมต้องเป็นมีคุณภาพที่ดีต่อต่อชีวิตของคนในสังคม เวลาส่วนใหญ่ที่ผมทุ่มเทไปก็ทุ่มเทให้กับในเรื่องของการวางแผน นะครับแต่ถามว่าผมเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงผมทำให้เรื่องงานทั้งหมดหรือไม่ จริงๆแล้วเนี่ย ก็เวลาส่วนใหญ่แต่ถามว่าเวลาอีกส่วนหนึ่งล่ะผมให้ใครผมก็ให้กับครอบครัวนะครับผมบังเอิญผมเป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนต่างจังหวัดผมก็กลับบ้านบ่อย นะฮะ อย่างน้อยก็ได้คุยกับ บังเอิญที่ครอบครัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่เสียหมดแล้วก็อยู่กับน้องๆเราก็กลับไปบ้านไปดูแลน้องดูแลหลานนะครับไปไปช่วยเขาทำโน่นทำนี่อะไรพวกนี้ให้กำลังใจอะไรต่างๆพวกนี้ นะฮะนี่ก็คือการใช้เวลาส่วนหนึ่งของผมแต่เวลาอีกส่วนหนึ่งของผมก็ผมแน่นอนที่สุดผมก็ต้องมีความ เป็นห่วงสุขภาพก็ต้องมีเวลาออกกำลังบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องอยู่ที่ว่าหนึ่งการแบ่งสรรปันส่วนของรายได้ของเราให้มันพอดีนะครับมีใครที่เราต้องดูแลเราก็ดูแลแต่ว่าการที่จะบอกว่าดูแลตลอดไปเหมือนเขาบอกว่าการที่คุณจะสอนให้คนมีรายได้นี่ไม่ใช่ว่าเอาเงินไปให้เขาแต่สอนให้เขารู้จักวิธีไปหาเงินอย่างนี้เป็นต้นครับ
คนเราจะมีมากก็ได้ จะมีหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น ประมาณตน มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน คนเรา เมื่อรู้จักพอ ก็จะมีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อย ก็เบียดเบียนคนอื่นน้อยลง คนเรา ก็จะอยู่อย่างเป็นสุข